สวัสดีน้องๆและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับพี่อาร์ม Kuthai เช่นเดิมนะวันนี้พี่มาแนะนำเกมอืมเขาเรียกว่าอะไรดีอะเกม Open World แล้วกันนะครับผมเออเป็นเกม Open World แบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวเกมพี่ Open World เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมสำหรับเกมนี้มันไม่ใช่เหมือนสไตล์ จี ที เอ นะที่แบบไปไล่ต่อยตีใครไม่ใช่ไม่ใช่นะเออแต่ว่าเนี่ยเป็นแบบ เหมือนเราเป็นแบบอืมคนส่งอาหารอ่ะเออเหมือน Grab Food อะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> จริงๆ เป็นแบบเหมือน Grab Food อะคอยส่งอาหารรับออเดอร์อะแล้วแบบคอยส่งตามเมืองของญี่ปุ่นอะโอ้โห โคตรเปื่อนแล้วแบบ ตัวเกมดีๆแสงเงากราฟิกสวยมากๆอุ้ยชน เนี่ยปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไปรับ quest นะครับผมให้ดูดูดิดูหน้าตัวละคร นี่คือหน้าผู้พัฒนาหรือเปล่า เฮ้ยแต่ว่าพวกเมืองหรือว่าผู้คนในเมืองเนี่ย คล้ายๆเกมยากุซ่าเลยแต่ว่าโอเคอะในการที่เขาแสดงอารมณ์ของตัวละคร เอ็น พี ซี ก็โอเคอยู่นะ ส่วนเนี่ยถ้าสมมติว่ารับอาหารนะครับผมแล้วก็แค่ ลงไปรับออเดอร์นะไม่ใช่แบบจอดจักรยานแล้วก็รับออเดอร์ไม่ใช่นะครับผมแล้วก็ลงไปรับออเดอร์แล้วก็อ่าแผนที่นะแผนที่มุมซ้ายบนเห็นไหมเขาจะมีบอกแผนที่ว่าให้เราไปตรงไหนไปส่งตรงไหนไปรับอาหารตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมอุ้ยโคตรเท่แล้วเราสามารถเอาเงินเนี่ยครับผมเอาเงินที่เราแบบ ทำภารกิจเสร็จแล้วหรือว่าส่งอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเอามาซื้อจักรยานใหม่ได้แล้วก็แต่งตัวละครใหม่แล้วก็ซื้อบ้านได้ด้วยนะครับผมโอ้โหแบบแต่งบ้านอ่ะโคตรเท่โอเคมาส่งอาหารนี่เราก็ได้เงินสองร้อย โอเค เราสามารถกดดูโฆษณาได้นะกดดูโฆษณาเพื่อคูณสองได้นะครับผมอ่ะน้องๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็คงจะรู้นะครับผมว่าถ้าสมมติว่ามันมีให้เรากดดูโฆษณาเพื่อเพิ่มคะแนนคูณสองเนี่ยมันคือเกมอะไรมันคือ Game free นะครับผมเออนี่คือ Game free นะภาพก็สวยดูนี่มีนกบินด้วยเขาเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะ เนี่ยมีคนยืนชมวงชมวิว มีแสงเงาที่แบบคอยตามตัวละครของเราอะแล้วแบบการเคลื่อนไหวของตัวละครแล้วก็การเคลื่อนไหวของ เอ็น พี ซี เนี่ยพี่ยอมรับนะว่าเป็น Game free ที่ภาพสวยมากๆเลยนะถึงว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไม่ใช่เอ่อเกม Open World ที่แบบเมืองใหญ่อะไรมากก็พอรับได้นะครับผมอืม ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปข้างต้นนะครับผมก็คือเราสามารถเก็บเงินนะเพื่อซื้อจักรยานได้เห็นไหมจักรยานเนี่ยเขาจะมีค่าความเร็วแล้วก็นี่นะจะเป็นของแต่งบ้านของเรานะครับผมเห็นไหมมีวิทยุวิทยุตู้วงตู้เวฟอุ้ยนี่แล้วเราสามารถกดซื้อได้นะกดซื้อเหมือนตัวเต็มมันไม่ใช่ตัวเต็มดิกดซื้อ ตัวเกมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น Game free อย่างที่บอกนะเวลาเราเล่นหรือว่าเวลาเราพลาดภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีโฆษณาขึ้นมาปุ๊บถ้าสมมุติว่าเราไม่ปิดอินเทอร์เน็ตนะมันจะมีโฆษณาขึ้นมาปุ๊บแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อตัวเกมของเขาเนี่ยมันจะมีขายอยู่ในตัวเอ่ออยู่ในเกมนี่แหละประมาณ เท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทมั้งเออคือซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยโฆษณามันจะไม่มีขึ้นเลยก็แล้วแต่เอาไปตัดสินใจเอาเองถ้าสมมุติว่าเราไม่ซื้อมันจะเล่นเกมได้จนจบเลยไหมก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าตัวเกมมันเป็น Game free แต่แค่มันจะมีโฆษณาขึ้นเท่านั้นเองแต่ถ้าสมมุติว่าใครรำคาญโฆษณาที่มันขึ้นนะครับผมเราก็สามารถซื้อตัวเกมจริงๆของเขาได้เลยนะครับผมก็เล่นได้ทั้งสองแบบเหมือนกันทั้งสองแบบแค่ต่างกันที่โฆษณาขึ้นกับไม่โฆษณาขึ้นเท่านั้นเองนะอืม ป่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งอาหาร ส่งอาหารมันก็จะมีแค่ทำภารกิจแค่นั้นเองนะไอตัวเกมมันมีแค่ส่งอาหารจริงๆนะเออแค่ส่งอาหารจริงๆมันไม่มีต่อยตีไปไล่ตีชาวบ้านไม่มีนะครับผม <laughs> ตัวเกมมันก็จะเป็นเกมสไตล์อย่างนี้เนาะอืมถ้าสมมุติว่าใครอยากเล่นแบบเกม Open world สไตล์แบบอนิเมะอนิเมะแบบส่งอาหารน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับผมก็ลองไปโหลดเล่นกันดูนะก็แบบเหมือนชมวิวชมเมืองในเกมโตเกียวด้วยนะครับผมแบบสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะดูดิ ออกถนนใหญ่ได้ด้วยเห็นไหม มีรถวงรถวิ่งสมจริงปะล่ะ ขับสวนเลนไปเลยดิจักรยานวิบากเอ้ยไม่ใช่วิบากจักรยานส่งอาหาร โคตรแจ๋วโคตรเจิดโอเคบรรเจิดมากๆเลย มีคนด้วยขับชนคนได้ปะเฮ้ยขับชนคนได้โอเคพี่ก็มาแนะนำตัวเกมคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเป็นเกม Open World แบบแปลกๆอีกเกมหนึ่งนะเป็นเกมส่งอาหารสไตล์ญี่ปุ่นนะครับผมอ่ะถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์พี่นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าจะมีเกมอะไรใหม่นะไปแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ